แพท ณปภา ฟาดเดือดโต้ไม่รู้จักเยาวชนหญิงชื่อ พ.ที่ระบุอยู่ในแก๊งอุ้มเด็กช่างกล และร่วมกันทำร้ายร่างกาย แม้ว่าจะใช้นามสกุลเดียวกันแต่ไม่ได้รู้จักทุกคน จากกรณีคดีอุ้มเด็กช่างกลบังคับให้อมนกเขา และมีการออกมาระบุผู้หญิงชื่อ พ.ซึ่งอยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุ และอ้างว่าเป็นหลานของนางเอกดัง และต่อมามีการเรียกร้องให้นางเอกดังมาชี้แจง ต่อมาแพท ณปภา ตันตระกูล ไลฟ์ชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวมีนักข่าวโทรมาสอบถามเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่นามสกุลเดียวกันกับแพทนั้นเยอะมาก แต่ยืนยันว่าไม่รู้จัก พอเป็นข่าวก็งงอยู่เหมือนกัน พอมีชื่อตนเองไปอยู่ในข่าวแบบนั้น ก็อยากจะให้ถามแพทก่อนว่ารู้จักเด็กคนนั้นจริงๆหรือไม่ อยากรู้เหมือนกันว่าออกมาพูดเพื่ออะไร เพื่อให้แพทออกมานั่งเป็นข่าวและต้องมานั่งแถลงข่าวแบบนี้ จนกลายเป็นว่าตนเองต้องมานั่งถามคนในครอบครัวว่ารู้จักเด็กคนนี้ไหม และถ้าพูดกันตรงๆ ฝั่งคุณยายคุณทวดมีพี่น้องและหลานๆอีกหลายคนนับไม่ถ้วน ดังนั้นขอยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กคนนั้นเลย บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำ แต่ใช้นามสกุลเดียวกัน คือเป็นญาติทางไหนก็ไม่รู้